สวัสดีแฟนหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านครับ เรามาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่ 9 มิถุนายน 2565 โดย Liverpool Daily by Sir-Oh ซึ่งวันนี้ผมก็ได้คัดข่าวเด่นประเด็นดัง มาแบบเน้นๆ 5 ข่าว ให้เพื่อนๆได้ติดตามกันเช่นเคย แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุน หากใครอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือ มั่นคง การันตี และมั่นใจได้ คลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ ส่วนเพื่อนๆที่อยากสนับสนุนช่องของเราก็สามารถเลือกซื้อสติ๊กเกอร์ไลน์เชียร์เรดฟุตบอลทีมของทางช่องได้ ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปเช่นเดียวกันครับ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยประเด็นข่าวเกี่ยวกับนักเตะที่จะตบเท้าย้ายออกจากถิ่นแอนฟิลด์ของเราไปอย่างทางเนโก้วิลเลียมแบ็คขวาเด็กปั้นของเรานั่นเอง เมื่อเจ้าตัวถูกปล่อยยืมตัวไปเล่นกับทางฟูลแลมในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลที่แล้ว และทำผลงานได้อย่างสุดยอด เมื่อพาพวกเขาเลื่อนชั้นกลับมาสู่พรีเมียร์ลีกได้สำเร็จ จนมาโกซิลวาอยากจะได้ตัวไปร่วมทีมแบบถาวร ล่าสุดแฮร์รี่วิลสันอดีตเด็กเก่าของเราอีกคนที่เพิ่งย้ายไปอยู่กับฟูลแลมแบบถาวรเช่นเดียวกัน ก็ได้เอ่ยปากชักชวนให้เพื่อนเก่าของเขาย้ายตามมาเล่นด้วยกันต่อกับทีมเจ้าสัวน้อยอีกครั้ง เห็นได้ชัดเลยว่าเนโก้มีทางเลือกตอนกลางปีให้ย้ายมาอยู่กับฟูลแลมและผมก็ได้คุยกับเขาก่อนหน้านั้นวิลสันกล่าว ผมคิดว่าแนวทางการเล่นฟุตบอลของเราที่ฟูลแลมเข้ากันได้ดีกับเขา มันเหมาะกับเขา และเมื่อเขาย้ายมาอยู่กับเราในเดือนมกราคม มันก็เหมือนราวกับว่าเขาลงเล่นที่นี่มาแล้วตลอดทั้งปี เขาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆ ทั้งในเชิงของการทำประตูและการทำแอสซิสต์ ขณะเดียวกันเขาก็ได้ลงสนามอย่างสม่ำเสมอ เนโก้อยู่ในช่วงอายุเหมือนตอนที่ผมย้ายแบบยืมตัวไปอยู่กับทางฮัลซิตี้ และผมก็รู้สึกว่านั่นเป็นช่วงอายุที่คุณจำเป็นจะต้องได้ลงสนามกับทีมชุดใหญ่ ตอนอยู่กับลิเวอร์พูลเขาได้เรียนรู้จากแบ็คขวาที่เก่งที่สุดในโลก แต่เมื่อมาที่นี่เขาได้โอกาสในการลงสนามและเรียนรู้จากตัวเอง นั่นมีประโยชน์กับเขาเป็นอย่างมากเลยนะทุกคนจะเห็นได้ถึงพัฒนาการของเขาตอนไปเล่นให้กับทีมชาติเวลส์ ผมคิดว่าเราอาจจะได้เห็นฟอร์มการเล่นของเขาแบบนั้นอีก เพื่อแสดงให้โลกได้เห็นว่าเขายอดเยี่ยมขนาดไหน ใครจะรู้กันได้ล่ะ บางทีในปีหน้าเขาอาจจะย้ายกลับมาเล่นที่นี่อีกครั้ง เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวที่ 2 ของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับความสำเร็จส่วนตัวสำหรับนักเตะภายในทีมของเรากับผลงานในการแข่งขันฤดูกาลที่ผ่านมากันบ้าง เขาคนนั้นก็คือทางโมฮัมเหม็ด ซาลาห์สตาร์ทีมชาติอียิปต์เมื่อเขาได้ผงาดขึ้นมาคว้ารางวัลใหญ่อย่างรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีของ PFA ได้เป็นครั้งที่ 2 ในเส้นทางอาชีพของตัวเอง นั่นเป็นการเอาชนะคู่แข่งทั้งเวอร์กิล ฟานไดค์ ซาดิโอ มาเน่ แฮร์รี่ เคน คริสเตียโน โรนัลโด และเควิน เดอบรอยน์โดยหนแรกที่เจ้าตัวทำได้สำเร็จก็คือเมื่อฤดูกาล 2017 ถึง 2018 ก่อนจะทำได้อีกครั้งในปีนี้ ก่อนหน้านี้เขาก็กวาดรางวัลมาแล้วมากมายไม่ว่าจะเป็นรางวัลรองเท้าทองคำจากการคว้าดาวซัลโวสูงสุดของพรีเมียร์ลีก รางวัลเพลย์เมเกอร์จากการทำแอสซิสต์ได้สูงที่สุด รางวัลนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีของสมาคมนักข่าว รางวัลนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีของ PFA ในใจของแฟนบอล และก็รวมถึงรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีของสโมสรลิเวอร์พูลอีกด้วย จากผลงานระดับเทพของเขาในซีซั่นที่ผ่านมา มันเป็นเกียรติอย่างมากเลยนะกับการคว้ารางวัลไม่ว่าจะเป็นในนามส่วนตัวหรือกับทีมก็ตามทีแถมนี่ยังเป็นรางวัลใหญ่เสียด้วยซาลาห์กล่าว ดังนั้นผมรู้สึกมีความสุขและผมก็รู้สึกภาคภูมิใจเป็นอย่างมากด้วย นี่คือรางวัลที่ยอดเยี่ยมโดยเฉพาะเมื่อมันมาจากการโหวตของนักเตะด้วยกันเองมันแสดงให้เห็นเลยว่าเมื่อคุณทำงานอย่างหนักคุณก็จะได้รับผลตอบแทนจากการทำงานหนักเหล่านั้น ผมมีห้องหนึ่งซึ่งมีตู้โชว์เอาไว้เก็บถ้วยรางวัลและผมก็มั่นใจว่ามันยังมีที่ว่างเหลือให้นำถ้วยมาวางเพิ่มผมมักจะทำให้มันมีที่ว่างอยู่เสมอและคิดไปเลยว่ามันจะต้องมีถ้วยมาเพิ่มแน่ เมื่อคุณอายุมากขึ้นคุณจะรู้สึกมีเสถียรภาพมากขึ้นด้วยและรู้ได้เลยจริงๆว่าคุณต้องการอะไรจากการเล่นฟุตบอลกันแน่ดังนั้นคุณจะพยายามทำให้ผู้คนที่อยู่ข้างคุณเก่งขึ้นและทำให้ตัวเองเก่งขึ้นด้วย ไหนๆก็ฟังความคิดเห็นของเจ้าตัวเองกันไปแล้วข่าวที่ 3 ของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูทัศนะของทางเยอร์เก้น คล็อปป์ถึงการคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีของ PFA สำหรับทางซาลาห์กันบ้าง สิ่งที่ผมชอบจริงๆสำหรับรางวัลนี้ก็คือมันเป็นการโหวตจากนักเตะด้วยกันเองนะคล็อปป์กล่าว นั่นคือรางวัลที่คุณควรจะให้ความสนใจเพราะหากมันเป็นสิ่งที่แฟนบอลพูดแฟนบอลของคุณก็ย่อมจะบอกว่าคุณยอดเยี่ยมอยู่เสมอนั่นแหละแต่คนอื่นๆอาจจะบอกว่าเขาคว้ารางวัลไปได้อย่างไรกันทว่าสำหรับเคสของโมนั้นตัวเลขในเชิงสถิติมันบ่งบอกอยู่แล้ว เขายิงประตูได้มากที่สุดและก็ทำแอสซิสต์ได้มากที่สุดอีกด้วยจากทั้งช่วงขาขึ้นและขาลงในฤดูกาลที่ผ่านมารวมถึงทุกสิ่งที่ผมรู้เกี่ยวกับฟุตบอลผมก็คิดว่าเขาสมควรจะได้รับรางวัลนี้แล้วนะ ตอนที่เราเดินทางไปเช็คฟอร์มการเล่นของเขาสมัยยังอยู่กับ RS โลมาเราเห็นได้เลยว่าโมยังสามารถพัฒนาได้อีก และผมก็ได้ดูวิดีโอการเล่นของเขามาเยอะมากเลยนะ เขายังไม่ได้จบสกอร์ดีแบบในตอนนี้หรอก ผมรู้สึกตื่นเต้นอย่างยิ่งกับโอกาสที่ได้ทำงานร่วมกับเขา ใช่เลยเราได้พูดคุยกัน และการพูดคุยก็เป็นไปได้ด้วยดี แต่เราทุกคนต้องการเวลายาวนานขึ้นเพื่อทำความรู้จักกัน ตอนที่ผมรู้ว่าเขาสุดยอดขนาดไหน ก็คือตอนที่ผมรู้ถึงความเป็นตัวตนของเขาจริงๆ เพราะเขาเป็นคนที่เต็มไปด้วยความปรารถนาอย่างแรงกล้า เขาไม่เคยหยุดที่จะพัฒนา และเขาก็เป็นคนที่ทำงานอยู่ตลอด ผมรู้ว่าเราพูดถึงเรื่องนี้กันมาเยอะแล้วนะ แต่ผมขอย้ำอีกครั้งเลยว่า เขาเป็นคนที่มาซ้อมเป็นคนแรก บางทีอาจจะมีทางเจมส์มิลเนอร์ที่มาก่อนเขาบ้างเป็นครั้งคราว แต่เขาจะเป็นคนที่กลับเป็นคนสุดท้ายเสมอ ไม่ว่าจะเป็นการพักฟื้น การออกกำลังกายในยิม หรือการเล่นในสนาม เมื่อคุณบอกกับโมว่ามันมีเกมที่เข้มข้นรออยู่ เขาจะตอบคุณกลับมาทันทีเลยว่าเขาอยู่ในสภาพที่ดีแล้วขอลงสนาม ดังนั้นเขาสมควรจะได้รับรางวัลนี้แล้ว และนั่นคือเหตุผลว่าทำไมเขาถึงได้รางวัลอันทรงเกียรตินี้เป็นครั้งที่สอง เพราะเขาสมควรจะได้รับมัน นี่คือรางวัลที่เหมาะสมอย่างยิ่งสำหรับโม ไปกันต่อเลยกับข่าวที่ 4 ของวันนี้ ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ ขยับมาดูเรื่องราวความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของเราในช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้กันบ้าง หนึ่งในนักเตะที่มีข่าวลือหนาหูกับทีมของเรามากที่สุดในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาก็คือดาร์วิน นูนเยส ดาวยิงตัวเก่งของทางเหยี่ยวลิสบอน เบนฟิก้า ที่สโมสรกำลังดำเนินการอย่างจริงจังในการปิดดีลคว้าตัวเขาไปร่วมทีม ทว่าล่าสุดมันก็มีความคืบหน้าออกมาเพิ่มเติม และเป็นสิ่งที่แฟนบอลทางสื่อสังคมออนไลน์จับสังเกตได้จากอินสตาแกรมส่วนตัวของทางโรเบโต เฟเมโนนั่นเอง เมื่อดาวยิงชาวบราซิเลียนพร้อมด้วยภรรยาแสนสวยของเขาได้ไปออกงานอีเวนต์ดนตรีแห่งหนึ่ง และเจ้าตัวก็ได้โพสต์เซตภาพของเขาลงในอินสตาแกรมส่วนตัวหลายรูปด้วยกัน นั่นทำให้เพื่อนร่วมทีมลิเวอร์พูลอย่างทางฮาฟี่เอลเลียตเข้าไปตามกดไลค์ แต่สิ่งที่น่าสนใจมากกว่านั้นก็คือ การที่เราได้เห็นทางดาร์วิน นูนเยสก็เข้ามากดไลค์ภาพของทางเฟเมโนด้วยเหมือนกัน นอกจากนี้สิ่งที่ทำให้แฟนบอลรู้สึกตื่นเต้นกันมากยิ่งขึ้นไปอีกก็คือ นูนเยสเพิ่งจะมากดติดตามอินสตาแกรมของทางเฟเมโนเมื่อไม่นานมานี้เองทำให้หลายคนเชื่อว่ามันเป็นการส่งสัญญาณว่าดาวยิงชาวอุรุกวัยกำลังจะมาลงเอยในถิ่นแอนฟิลด์ เรามาปิดท้ายกับข่าวที่ 5 ซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้ ยังคงอยู่กับประเด็นเรื่องของดาร์วิน นูนเยส กับความเป็นไปได้ในการย้ายมาร่วมถิ่นแอนฟิลด์ของเขาในอนาคตอันใกล้กันบ้าง หลังจากเมื่อวานนี้มันมีรายงานข่าวออกมาว่า เจ้าตัวสามารถบรรลุข้อตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับทางลิเวอร์พูลได้แล้ว โดยทางนูนเยสจะเซ็นสัญญากับทีมของเราเป็นเวลา 5 ปี ยาวไปจนกระทั่งช่วงซัมเมอร์ในปี 2027 ล่าสุดทางฟุตบอลทรานเฟอร์สื่อชื่อดังก็ได้เจาะลึกลงไปในรายละเอียดของเรื่องนี้ออกมาเพิ่มเติม ถึงตัวเลขค่าเหนื่อยที่ใครๆก็ต่างเป็นกังวลใจกันว่ามันจะเป็นอุปสรรคในการย้ายทีมของเขาหรือไม่อย่างไรกัน เมื่อพวกเขาชี้ลงมาเลยว่าตัวเลขที่ทางนูนเยสตอบรับค่าเหนื่อยนั้นอยู่ที่ 250,000 ยูโรต่อสัปดาห์ หรือคิดเป็นราว 214,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ ซึ่งเป็นไปตามโครงสร้างค่าเหนื่อยของสโมสร ดังนั้นเมื่อนำมาคำนวณกับการจ่อเซ็นสัญญายาวถึง 5 ปีของนักเตะ มันจะทำให้ตลอดระยะเวลาสัญญาของเขาในถิ่นแอนฟิลด์นั้น นูนเยสจะมีรายได้ในส่วนนี้รวมกันถึง 55.6 ล้านปอนด์ ขณะเดียวกันมันจะทำให้เขากลายมาเป็นนักเตะที่ได้ค่าเหนื่อยสูงที่สุดอันดับที่ 2 ในทีมลิเวอร์พูลของเรา เป็นรองเพียงทางเวอร์กิลฟานไดค์ปากกหลังพันแกร่งคนเดียว ทั้งนี้หลังการต่อสัญญาฉบับใหม่ของดาวเตะดัชแมนเมื่อปีที่แล้ว มันก็ทำให้เขาได้ค่าเหนื่อยเพิ่มขึ้นมาเป็น 220,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ รั้งแชมป์ค่าเหนื่อยสูงสุดของทีมณเวลานี้ อย่างไรก็ตามนูนเยสยังคงจะได้ค่าเหนื่อยมากกว่าโมฮัมเหม็ดซาลาห์ที่ปัจจุบันรับอยู่ที่ 200,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ หากดาวเตะทีมชาติอียิปต์ยอมต่อสัญญาฉบับใหม่ ก็เชื่อว่ามันจะทำให้เขาทวงตำแหน่งนักเตะที่ได้ค่าเหนื่อยสูงที่สุดในทีมกลับมาได้ แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย แล้วเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ